อีกเรื่องหนึ่งที่ยังต้องเน้นย้ำกันอยู่นะครับมื้อนี้วันศุกร์แล้วนะครับ สิบเก้า
ค่ะ
พฤษภาคม
เหลืออีกบ่กี่มื้อนะคะ
เหลืออีกประมาณแค่สองมื้อ สองมื้อเท่านั้น
ยี่อืม
นะครับในการที่จะไปยื่นไปแจ้งเหตุว่าบ่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวิธีการที่ก็คือมีการเน้นย้ำตลอดนะครับเพราะว่าไทม์ไลน์เวลาในการที่จะไปสามารถยื่นเหตุที่บ่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี่สามารถยื่นได้ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมขั้นตอนเพิ่นมีอยู่สามแบบ
ค่ะ
แบบแรกนั่นก็คือไปยื่นด้วยตัวเจ้าของเองไผอยู่ใกล้อำเภอ
อืม
ที่ว่าการต่างๆนี่สามารถเดินทางไปได้หรือคนที่บ่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับไปเลยครับที่ว่าการอำเภอไปยื่นเอกสารโดยการเตรียมเอกสารไปคือบัตรประชาชนของเฮานี่แหละนะครับไปกรอกข้อมูลนะครับที่ว่าการอำเภอต่อนายทะเบียนรูปแบบแรก
ค่ะ อืม
แบบที่สองคันสามารถดาวน์โหลดเอกสารนะครับสามารถกรอกข้อมูลกันแล้วนะครับพอกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับส่งทางไปรษณีย์มื้อนี้ส่งได้หรือจะเป็นเสาร์อาทิตย์อาจจะส่งได้อยู่หน่วยที่เพิ่นรับในการส่งไปรษณีย์ที่สำคัญในการส่งไปรษณีย์มันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งว่าต้องตีตาประทับรับในการส่งภายใน
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเท่านั้น
ส่งมื้อนี้ก็ทัน
มื้อนี้กะทัน
อืม
วันเสาร์กะทันวันอาทิตย์กะทันแต่วันอาทิตย์เนี่ยต้องในเวลาทำการของไปรษณีย์เท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
อีกรูปแบบหนึ่งนี่ง่ายแห้งครับเชิญชวนคนที่ต้องไปยื่นข้อมูลนะครับเว็บทางแรกก็คือเว็บไซต์แอปพลิเคชัน Smart Vote
ค่ะ
ดาวน์โหลดมาอยู่แล้วเบิ่งข้อมูลอยู่แล้วคลิกต่อครับว่าแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์นะครับก็แจ้งทาง Smart Vote กันได้หรือคนที่มีคอมพิวเตอร์อยู่พิมพ์ไปเลยนะครับที่ bora dot dopa dot go dot th
อืมก็ไปแจ้งเพิ่น
นะครับเว็บไซต์นี้ นะครับ
นะคะว่าสาเหตุหยังจั่งบ่ได้ไปเลือกตั้ง หลายๆคนอาจจะบ่ได้ตั้งใจที่จะบ่ไป แต่ว่าอาจจะเกิดธุระกะทันหันนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีอุบัติเหตุจังซี่นะคะ กลับไปแจ้งเพิ่นเพื่อป้องกันในเรื่องของการถูกจำกัดสิทธิ์นะคะหาข้อนำกันนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะไปยื่นคัดค้านสสนะคะ อยากจะไปยื่นคัดค้านพรรคนี้บ่ให้พรรคนี้เป็นให้พรรคนั้นเป็นอันนี้ถ้าเกิดว่าบ่ไปแจ้งนี่บ่มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นนะคะ
ครับ
หรือเรื่องของการไปสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเป็นสมาชิกท้องถิ่นนะคะ เทื่อพ่อเทื่อแม่อยากให้เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันจังซี่เนาะ เป็นอบต.อันนี้ก็บ่มีสิทธิ์นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าบ่ไปแจ้ง แล้วก็เรื่องของสิทธิ์การสมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างที่บอกไป และก็ต้องห้ามดำรงตำแหน่งข้าราชการทางการเมือง ข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองนำ และก็ข้อสุดท้ายนะคะ ต้องห้ามดำรงตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่น หรือว่าจะเป็นเลขานุการก็บ่ได้นะคะ และก็ผู้ซอยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นประธานที่ปรึกษาใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครองท้องถิ่นนี่คุณจะหมดสิทธิ์ทันทีถ้าเกิดว่าบ่ไปแจ้งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ป้องกันไว้นะคะ ป้องกันเพิ่นจากกับจำกัดสิทธิ์ไว้นะคะบางคนอาจจะว่าเอ๊ะบ่ไปแจ้งดอกเพราะว่าบ่มีโครงการที่จะไปลงการเมืองท้องถิ่นนะคะ
ครับ ครับ
แต่ก็บ่แน่เด้
บ่แน่
อ่าอิหยังก็เกิดขึ้นได้
หลายคนบอกว่าบ่ได้คิดว่าจะเข้าลงสมัครทางการเมืองแต่มันเหตุมันมีเหตุจำเป็นบางอย่างอาจจะไม่สามารถได้เข้าไปทำหน้าที่กันได้แต่พอถึงมือนั้นแล้วมีการตรวจสอบย้อนหลังนะครับพอเข้าไปใส่สิทธิ์ปุ๊บหรือบ่ได้แจ้งเหตุก็ถูกตัดสิทธิ์ทันทีการบ่ไปแจ้งแบบนี้และก็การบ่ไป
ค่ะ อืม ค่ะ เขาจะตัดทันที
อ่า ใช้สิทธิ์เลือกตั้งแบบนี้มี
ค่ะ
มีการจำกัดสิทธิ์อยู่ที่ สอง ปีนั่นเอง
อืม
พอเลือกต่อไปจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่น เราบ่ไปไสอีกนับใหม่สอง
อา
ปีเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ไปดีกว่าค่ะ ไปบอกเพิ่นเหตุผลหยัง เอ๊ะ อาจจะติดธุระ อาจจะเกิดอุบัติเหตุจั่งซี้ก็ได้คือกันนะคะ
ครับ